จ้าพี่น้อง มากินส้มตำนำกันจ้า นี่จ้า มื้อนี้มานำเสนอ นี่ส้มตำ หมูยอ น้ำลายแตก ข้าวปุ้นจ้า ข้าวปุ้นก็เป็นกิโลเด้อจ้า ผักสดยั่วๆ จ้า สดๆ กรอบๆ เลย เริ่มเลยเด้อจ้า เริ่มด้วยนี่ข้าวปุ้นจ้า ห่อเมี่ยงจ้าพี่น้อง ห่อเมี่ยง หมูยอจ้า ตามด้วยตำบักหุ่งจ้า น้ำลายแตกจ้า พี่น้อง คำใหญ่ๆ จังซี้เลยเด้อ คำใหญ่ๆ จังซี้เลยเด้อ นี่ <laughs> ยัดบ่ได้ อือหือ แซ่บคัก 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 แบบนี้เลยจ้ะ แบบนี้เลยจ้ะ อือหือ